สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ พามากินข้าวกับ อา อาหารป่าค่ะ นี่ค่ะ คออาหารป่าเชิญทางนี้เลยนะคะ วันนี้กิน กบ ผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ดกบนะคะ นี่ สับละเอียดละเอียดนะคะ ผัดแล้วถึงเครื่องมากเลยนะคะ แซ่บๆกันเลยค่ะ มาค่ะ มาลุยกันเลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้แม่เสี่ยงมากเลยนะคะ กินผัดเผ็ดกบค่ะ แน่นๆ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ เป็นคนชอบกินอาหารป่านะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่ต้องเติมอะไรค่ะ แซ่บมาก เผ็ดหน้าตั้งเลยค่ะ เป็นกบสับละเอียดนะคะ แล้วก็ ผัดเผ็ด ใส่กระชายซอย ใส่ใบมะกรูดซอย ใส่ ใบยี่หร่า โอ้ย อร่อยมาก สมุนไพรแน่นๆเลย เขาก็เค็มอยู่แล้วนะ ไม่ใส่ดีกว่าน้ำปลา โอ้ย สุดยอดมาก อาหารป่าถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ ร้านนี้เขามีหลายอย่าง อันนี้แม่สั่งมานะ ไม่ใช่ทำเอง นึกนึกอยากกิน มีหมูป่า มี เก้ง มีกวาง มี จระเข้ บางอย่างเราก็ไม่กินค่ะ นกเนี่ย แกงป่านกสับสับละเอียดละเอียดแล้วก็แกงป่าน้ำขลุกขลิกอร่อยมาก เม็ดพริกไทยอ่อนเคี้ยวเข้าไปในหูอื้อเลยค่ะ ร้อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปต่อไม่ได้ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนมากินข้าวกับเจ๊เล็กด้วยกันนะคะ ทุกคนเลย เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อืมแซ่บมาก เขาถามว่าเอาเผ็ดไหม เนี่ย แม่บอกว่าเผ็ดเผ็ด เขาบอกโอเคผมเผ็ดผมชิมเขาบอกเผ็ดอยู่นะ เผ็ดมาก แต่คำเดิมค่ะไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ข้าวก็ร้อนกับข้าวก็เผ็ด เอาละค่ะ ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปต่อไม่ไหว เดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะลุยต่อค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก เผ็ดร้อนออกหูเลยค่ะเนี่ย ถึงเครื่องสมุนไพรมากๆเลย เอาละค่ะ คลิปนี้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กก็ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วยังไม่ได้ติดตาม รบกวนช่วยกดติดตามให้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์ แซ่บหลาย